สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและยูตตั้งประเทศแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทังฝั่งไทยเบอร์สุขู่สุคนนะมีเอฟซีหลายคนเราได้เซร์เรนี่มาแล้วค่อยก็เห็นเรื่องนี้นะมาแต้งเต้เตเตมื่อวานได้แหละนะอ่าเรื่องนี้นะม,นมันไม่เป็นเรื่องจริงนะมันเป็นข้าวปลอมเดินนะค่อยจะเตือนว่ามันเป็นข้าวปลอมมันไม่เป็นเรื่องราวความจริงเมื่อวานนี้ค่อยก็เห็นเพจของคนลาวเอาไปลงนะแล้วก็ มื้อนี้กายังเห็นเพศของคนลาวเนี่ยเ,เอามาลงคือเก้านะแล้วก็คนละเพศกันนะก็กเลยออะเอามาเตือนให้อันพี่น้องทั้งฝั่งไทยเลยว่าคนลาวกันหู้ว่าอันนี้เป็นข้าวปลอมเด้อโมเมนต์ข้าวจริงนะเลาไปเขียนว่าผ้าปิ๊บหัวใจนะเด็กน้อยติจดดูนในซากปุนที่เกิดจากตึกทะล่มในเขตจตุจกกักรน,นะกรุงเทพมหานครของไทยนะซึ่งเราก็คิดว่า ตัวคนอื่นได้นะแล้วก็เร็วนี่มาหายอดไลค์นะอันนี้นี่ข้าวปอมนะความจริงฮันเรื่องจริงกันคือข้าวนี่นะ่ะเป็นสองแม่ลูกที่เขาเล่นกันนะเขาก็เลยท่ายคลิปนี่นะ่ะมันบไริเกิดอยู่ในประเทศไทยมันเกิดอยู่ในต่างประเทศเรื่องราวนี่นะนะแล้วก็เกิดเรื่องนี้นะ่ะตั้งแต่ปีสองพันี่ตั้งแต่ปีที่แล้วพุ่นบมเมนว่าเพิ่งมาเกิดนะซึกถลม่ม ถ้าเกิดว่ามันเป็นพอตึกถลม่มสังเกตง่ายๆเป็นอย่างเด็กน้อยจึงบอกมีฝุ่นอย่างติดละ่ะมันตึกถล่มลงมาเห็นบอกนะพวกเกาเห็นภาพที่คนที่ออกมาจากตึกถล่มบอพวกเกเห็นบอกว่าเขาก็มีฝุ่นเกาะนะตามต้นโตนะเปื้อนไปเปืป้อนอันนี้นี่ขนาดว่าเราเป็นาอเล่นอยู่ทางใต้เน,นี่ย กองขี้ทรายเห้เรากระพันได้เปื้อนปะนั้นนะอันนี้นี่เป็นภาพของตั้งประเทศนะย้ํามาเป็นภาพของตั้งประเทศพวกเจ้วอยาอามาปั้นเลยนะเบ้าอีเลีตละเบ้าความซื่อนะนี่นะฮู้บอกวา่าประเทศที่เขาเกิดเรื่องอย่างเช่นตึกถล่มมีการสูญเสียเกิดขึ้นลนะเขาเห็นเด็กน้อยนะติดอยู่ในแบบนี้นะหลายคนท่านไปโทษว่าอาหน่วยงานกู้ภัยยุไซคือเรื่องราวแบบนี้คือบูดังหน่วยงานกู้ภัยแต่คือบวกเขาให้ความช่วยเหลือเล็กน้อย บบาๆๆๆกันลายขนาดเลยนะคอมเมนต์เอาเรื่องนี้มาปั้นอนะ่ะมันบเมนเรื่องราวที่จะเป็นเรื่องราวดีดเลยก็จะเอกาให้ยังนึงฟังอันนี้นี่ค่อนข้างจะสําคัญผู้หยิงนะ่ะที่เกิดลูกไม่ไหม่แรือว่าเกิดลูกไปแล้วได้ปีกป่ายอย่างนี้นะเขาไม่เห็นพาดนี่ฮนะู้บอ่ะพวกเขานี่น้ําตาไหลเด้คนที่แห้งเป็นโรคซึมเศร้าลังแก้ภพราะวะอันหลังคอดน,นะเขาเห็นเรื่องพวกนี้เขาเศร้าได้นะ่ะ มันไม่เป็นเรื่องเล่นๆเล้พวกแก้วนะพวกแก้วจะคิดว่าเป็นเรื่องเล่นๆเรื่องเล็กน,น,น้อยได้บ่ได้นะถ้าเกิดเอาผู้ใดผู้หญิงผู้ใดที่มีภาวะหลังคลอดเห็นเรื่องแบบนี้นี่เขาเศร้าเกิดความซึมเศร้าขึ้นมาเขาเห็นให้พวกเขาเป็นโรคซึมเศร้าได้ได้นะอย่าคิดว่าเอามาตัวคนหาย,อ,ยอดไล่ทางแนวนี้เลยนะมันไม่ได้เป็นเรื่องราวที่ดีนะการที่เจ้าเอาไปโพส์นี่นะ เห็นก็เห็นบางคอมเมนต์บอกว่ากู้ภัยคือมาซาแทะพุ่นไปทษวอดกู้ภัยผุ่น,น,นบันนี่หะนะ,นะ <c oughs> คนที่บริเตุพิษกับทึ่งมองว่าเป็นความผิดข,ของพวกเขาบ้าการเฮดเวียของพวกเขาลา่าซาทั้งที่บริเกิดขึ้นแท้ <c oughs> มันพวกเจ้กากำลังปั้นอยู่นี่นะเศร้าซาน่ะเ <c oughs> พราะว่าทางประเทศไทยเขาก็มีการสูญเสียเขามีความโศกเศร้าอยู่แล้วที่ม่เห็นเรื่องเด็กน้อยติดจู แบบนี้นะพวกเขาก็แห้งเศร้าก็เห็นนะทั้งๆท,ที่โบได้เกิดอยู่ในประเทศไทยแต่ว่าเรื่องราวที่เจ้ามาลงตัวเขาอยู่ประเทศไทยก็ก็เห็นคนเข้าไปแสดงความเสียใจเข้าไปแสดงความโศกเศร้าลายขนาดได้เนี่นะอย่าเห็ุแบบนั้นเลยนะอย่าเอามาปั้นเลยนะเพราะว่า,าลายคนนะเขากับ เศร้ามาจากเรื่องนี้เห็นบอกขนาดว่ามีหลายคนยังติดอยู่ในตึกนะพวกเขาก็โซกเศร้าอยู่แล้วพวกเขามีการสูญเสียเกิดขึ้นในประเทศนั้นหลายแล้วนะพวกแก้วจะมาปั้นกระแสหายอดไล่เพื่อให้คนไปฟอลโลติดตามมาแนวทางเรื่องนี้นะเพราะว่ามันบดได้ดีเลยมันบดได้ทึกอีกนะเตือนเลยยัสุเฮต์นะใจเขาใจเฮานะฮู้บ่ใจเขานะ พราะว่าพวกเขาเห็นเรื่องละเอียดอ่อนเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องสําคัญของพวกเขานะพวกเขาเห็นแล้วพวกเขามีความเป็นห่วงมีความสงสารเกิดขึ้นนะพวกเขาอยากเฝ้าให้คนเข้าไปชื้อเหลือแล้วพวกเขาก็ต้องมาตำหนิที่เตือนเจ้าหน้าที่พนักง,งานทั้งๆที่เจ้าพันที่พนักง,งานงกนเขาเฮ็ดเวียกอันพอๆกันอยู่แล้วที่สําคัญมันแม่นเรื่องจริงนะมันบไดแม่นเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่ในน้าประเทศไทย ซุมพ่อะอันเมื่อวานในค่อยโพสบอกว่า,วาโพสเตือนนะว่าอันจะมี after s o c กเกิดขึ้นนะหอบสองนะค่อยกั็ได้ระบุเวลาหรอกนะแล้วก็มีหลายคนนะอันมาต่อว่าเขาว่าอันผูใ้ดใดเดาผู้ใดฆ่าเาดาผู้ใดเป็นคนว่าออกมาตั้ง่นั้นซีเนาะแควมีหลายคนนะที่อัน มาคอมเมนต์จะค่อยนะอันที่จริงค่อยกะมีตอบคอมเมนต์เข้าไปเนี่ยแล้วค่อยก็เลยบอกว่าเออพวกเจ้ากระทาเบิ้งหอด c h a s ่สองโมงก็ไม่ได้วะนะค่อาะก็เลยตอบเขาไปสินะนะเฝ้าใจห้อนที่เนีมาันวันเมิดมือซ้านะแล้วก็มาตอนแรงกับเกิดอั t e อ s h o c อกันขึ้นมาหันเจ็ดสิบเจ็ดข้างหันอยู่ในประเทศเมียนมาหันโต้กันนะแต่กระทางอ่าฝั่งไทยกับแถวภาคเหนือนะก็ได้มีการสั้นสะเทือนดูนะหลายจุดหลายบอนแต่ก็ไม่ได้ อให้แหงเท่ากับประเทศเมียนมาเนาะบางทีนะเราเอาเรื่องราวที่มาบอกกดอื่น <_ S 1> เพื่อที่จะให้พวกเขาหันได้มูซึกโตแต่ว่าพวกเขาทึกตัวมาก่อนฉะนั้นแล้วเขาเลือกที่จะบบเสื่อเขาพราะค่อยกับเป็นคนลาวเขาเห็นเพศคนลาวได้เอาไปตัวเขาลายคนนะันะเอาไปตัวเขาเอาเข้าวปลอมมาลงไม่นี่เขากับเลือกที่จะบบเสื่อมันี่ยเออก็เลยลบโพสต์นั้นออกไปนะั่นแหละนะแต่ในะความเป็นจริงหน ค่อยกับว่าได้ตัวหรอกนะพอก็มีค่อยกับไปอ่านทางรายงานทางเขาอันส่งมาให้ค่ะนะนะค่อยก็เลยเอาไปบอกเอาลงไปเตือนแต่แกว่าเออว่าเป็นยังนะพาะตั้งคนตั้งมีความคิดนะที่มันระบาดระแบงเพราะเขาก็ย่านค่อยนี่ไปตัวเขานะฉะนั้นนละ้ค่อยจึงว่าเออ,ลบ,อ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 นะลบข้อความนั้นออกนะลบข้อความนั้นออก ลบพ์ที่ค่อยโพดอ,ออกไปนะออกไปนะเพื่อความสบายใจของเอฟซีนะค่อยก็เลยลบมันออกไปนะอันที่จริงมันก็เกิดขึ้นมาเกิดขึ้นแท้นะั้งเจ็ดสิบเจ็ดเทือพผนะแจ่กระโบเป็นอย่างนะและก็อ่าเรื่องนี่นะค่ายย้ำว่าเป็นเรื่องข้าวปลอมเดือทางเพศกระแสะสังคมนี่เอามาลงนี่นะนะเพระาะว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นคือเขาว่าแหละบ่ได้เกิดขึ้นในะประเทศไทยเป็นอ่าสถานที่เกิดขึ้นในะประเทศอ่า เป็นเ,เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะตั้งประเทศของสองไม่ลูกเขาเล่นกันนะย่ำเขาเล่นกันเขาบ่าได้ติดยู่อีอย่างเลยเขาบ่าได้ติดยู่ในสร้างหินปูนหรือว่าตึกทโล่มอีอย่างเลยเด้อนะเขาเล่นกับแม่ของเขานะซึ่งเขาก็ยอกกันไปยอกกันมานี่แหละอันนี้คือภาพอ่าปลอมนะอันนี้คือภาพของแท้อันนี้คือภาพโซเชียลจากตั้งประเทศตั้งแต่ปีสองพัน อ่าซาซี่ก็คือปีที่แล้วอันนี้เป็นผ้าปลอมที่เขาเอาลงนะมือนี่นะอันนี้แหละอย่าไปสู้ไปตัวเขาเดอน,นะโฟก,กัาเห็นใจเขาใจเฮาเดอน,นะมีหลายคนเด้นะที่อ่าเอาไปตัวเขานะค่อยก็เห็นอ่าก่อนน,นั้นซี่เมื่อก่อนที่ตึกถล่มนละ้ค่อยก็เห็นมีคนเอาไปลงคือกันนะเรื่องราวอันเดียวนี่แหละนะแต่ว่ามันบเม็นเรื่องราวความจริงเขาเอามาตัวหาโย,ยดไล่ซื้อ,อ,อ,อนะ บต้องไปสนใจเห็นแล้วกัปัดผ่านไปรลดเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่เขาออกมาปั้นซื่อๆนะโบบคหัว่าปั้นเพื่ออย่างนะ